ก็ ผมเอ่อตอนที่อยู่นิวยอร์กเนี่ย ตอนช่วงเช้า ก็ ตอนช่วงเช้าของนิวยอร์กก็เป็นตอนหัวค่ำบ้านเราแหละ เอ่อ ผมผมนั่งกินข้าวอยู่กับลูกของทรัมป์ทั้งสามคน โดนัลโดนัลอีวังกาอีลิกนั่งกินข้าวกัน เพราะว่าเขาสนใจจะมาลงทุนในประเทศไทย พอเขากลับไปปุ๊บก็ปฏิวัติเลย แต่ก่อนที่ผมจะกินข้าวเนี่ยตีสี่ตีห้าเลยเนี่ยไอ้พอไอ้ผมก่อนก่อนผมนอนโทษประมาณสัก เอ่อสี่ทุ่ม ก่อนนอนก็คือเมืองไทยสิบโมง ตอนนั้นมีประชุมครม.ดร.ชิดชัยเป็นประธานก่อนประชุมครม.แล้วก็ผมตั้งคำถาม กับเสทบตอนนั้นผมจำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ปรากฏว่า ตอบแบบกวนๆผมก็เอ๊ะไม่ค่อยจะดีนะ ก็เลยสั่งให้ ดร.ชิดชัย กับหมอพรหมินทร์เนี่ยแหละ ไปเอาร่างคำสั่งที่ผมออกมาสถานการณ์ฉุกเฉินออกมาดิ นะผมเซ็นทิ้งไปด้วย เพราะผมก็รู้ว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็ปรากฏว่า เอ่อ ไม่ ไม่ทันเอ่อเอ่อไปประอ่านเสร็จแล้วมิ่งขวัญโดนจี้ เลยอ่านได้ครึ่งเดียวแล้วก็จบ นะครับแล้วตอนนั้นก็ มีการเข้าเฝ้า ก็เลยทำให้เราไม่สามารถควบคุมเกมอะไรได้ ก็ วันตอนนั้นผมจะขึ้นวันรุ่งขึ้นผมจะขึ้นเครื่องบินกลับ นะครับ ปรากฏว่าเครื่องบินขึ้นไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้น เพราะทาง ไอ้ฝ่ายปฏิวัติก็มาบอกไม่ให้เครื่องบินขึ้นเพราะอะไรไหมเขากลัวผมกลับเข้าเมืองไทย ถ้าผมกลับเข้าเมืองไทยแล้วก็เสร็จผมแน่ผมไม่ให้กลัวอะไร ผมโดนลอบยิงมาตั้งหลายครั้งไม่ตายไม่กลัวผมก็โดนมาเยอะ ก็ปรากฏว่า เอ่อ ไม่เลยผมเลยเข้าไม่ได้พอเข้าไม่ได้ปุ๊บเพื่อนผม บรรดาเพื่อนผมผมผมโทรมาสามราย ถามว่า เครื่องบินไออยู่ที่นี่นะ อยู่จะไปไหนเอาเครื่องบินไอไปได้เลย ผมก็เลย อ่ะลองดูยังไม่ไปไหน สักเดี๋ยวหนึ่งก็รายงานมาว่า เครื่องบินขึ้นได้ละเพราะผมบอกผมจะไปลงอังกฤษผมไม่กลับเมืองไทย ก็ลงอังกฤษ ลงอังกฤษเสร็จเครื่องบินก็บินต่อไปเมืองไทยไปถึงว่าโอ้โหคนใหญ่เลยนึกว่าผมนอนอยู่ในตู้เก็บของตรงไหนค้นกันแหลกก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเรื่องที่ ไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนั้นก็ มีการบุก เข้าไปค้นตรงนั้นตรวจตรงนี้ ผมก็เลยโทรไปหาเลขาสมชเอคมช ว่าเอ๊ะนี่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงจะบุกกันอย่างนี้เลยเหรอ ปรากฏว่าเขาจะบุกเข้าบ้านผมอะ ผมบอกถ้าบุกเข้าไปก็ยิงกันนะ ผมก็มีทหารอยู่ในบ้านนะ เขาบอกไม่มีครับไม่มีก็เลยหยุดไม่เข้าไป ก็หลังจากนั้นก็เริ่มคุยกันก็ไม่มีอะไรผมก็ ผมเป็นลูกผู้ชายอ่ะ จบเป็นจบ นะบางคนบอกทำไมไม่ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น ผมบอกว่ารัฐบาลพลัดถิ่นสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกัน นะครับแล้วก็ผมก็ไม่อยากให้มัน เยินเยอะอยากให้ประเทศเดินต่อไปขออภัยที่ผมเคยพูดไปว่าจะกลับพศที่แล้ว แล้วผมพยายามอย่างยิ่งนะผมไปทำออกซิเจนเพื่อให้เสร็จก่อนเวลา ก่อนสิ้นปีเพื่อจะกลับให้ทัน แต่สถานการณ์มัน ลูกเขาห่วงใยเรื่องความปลอดภัย
อืม
ก็เลยยัง กลับไม่ได้แต่ ยังไงผมก็จะกลับแล้วผมกลับไปนะย้ำไว้นะ
ค่ะ อืม
ไม่อาศัยพรรคการเมืองใดๆ รวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม
อาศัยหัวใจตัวเอง น้องอิงจะเป็นคนประกาศ
อืม
ว่าผมจะกลับเมื่อไหร่อย่างไร รับรองว่าไม่มีการออกกฎหมาย นี่ อย่าไปคิดว่าจะเกลี่ยเสียกับ พลังประชารัฐเพื่อขอกลับไม่มี